สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาเล่าเรื่องการรับศิษย์ของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วมาไม่ทันท่านแล้ว หลวงพ่อได้อนุญาตไว้ดังนี้นะคะ การรับศิษย์ของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ทุกคนที่ต้องการเป็นศิษย์ไม่ต้องขออนุญาต แต่ขอให้ปฏิบัติตามนี้ อยู่ที่ไหนไม่เคยเห็นหน้ากันเลย ก็รับเป็นศิษย์คือ ศิษย์ชั้นที่3มีปฏิปทาดังนี้ พยายามรักษาศีลห้าเสมอ อาจจะขาดตกบกพร่องบ้าง แต่ก็พยายามรักษาให้ครบถ้วนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างนี้ขอรับไว้เป็นศิษย์ชั้นที่3คือศิษย์ขนาดจิ๋ว ศิษย์รุ่นกลาง มีปฏิปทาดังนี้ มีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ พยายามรักษาอารมณ์ให้ทรงสมาธิเสมอ ตามสมควร ไม่ละเมิดศีลเป็นปกติ อย่างนี้ขอรับไว้เป็นศิษย์รุ่นกลาง ศิษย์เอก มีปฏิปทาดังนี้ 1. รักษาศีลห้าครบถ้วนเป็นปกติ 2. เคารพพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ไม่สงสัยในความดีของท่าน 3. มีอารมณ์ตั้งมั่นว่า ถ้าตายจากคนในชาตินี้ขอไปพระนิพพานจุดเดียว 4. พยายามละความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นปกติ ถ้าปฏิบัติได้ตามที่กล่าวมานี้ มาพบหรือไม่มาพบ ขออนุญาตเป็นศิษย์หรือไม่ขออนุญาตก็ตาม ถ้าคิดว่าอยากจะเป็นศิษย์ให้ทราบว่าอาตมารับเป็นศิษย์แล้วด้วยความเต็มใจ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2527 จากหนังสือทำวัดสวดมนต์ฉบับวัดท่าซุงพิมพ์ครั้งที่ 8 สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเป็นศิษย์นะคะ ให้ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อระบุไว้เลยค่ะ หลวงพ่อยินดีเต็มใจทุกประการ